ภาควิชา Food Science ตั้งปี สองห้าศูนย์เจ็ด แล้วเราก็จบการศึกษาปี สองห้าหนึ่งศูนย์ นะคะ ขณะนี้มันก็ สี่สิบหก ปีแล้วเนาะ เรียนภาควิชา Food Science เป็นรุ่นแรก แล้วเราก็เรียนจบมาแล้วก็มาเป็นอาจารย์รุ่นแรกอีกเหมือนกันที่ภาควิชา Food Science ถามว่าประทับใจอะไร ก็ประทับใจในความยากลำบากนะคะ ช่วงที่เราเริ่มตั้งภาคกัน เริ่มหาเครื่องไม้เครื่องมือ เริ่มทำทุกอย่างโดยที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ การสอนนิสิตสมัยนั้นเราก็ต้องเที่ยวไปยืมเครื่องมือจากภาควิชาอื่นเข้ามาสอน เพราะว่าภาคเพิ่งเริ่มตั้ง ก็ไม่มีอะไร มีแต่บุคลากร มีโต๊ะนั่งกันอยู่ห้องเดียว อาจารย์ทุกคนนั่งในห้องเดียว ก็มีความประทับใจในแง่ของความรักในในกลุ่มอาจารย์ เราก็มีกันอยู่นิดเดียว ทานข้าวกลางวันเราก็ทานด้วยกัน รู้สึกมันมีความสุขมากเวลาทานข้าว ไปเมืองนอกก็ยังคิดถึงว่าตอนกลางวันนี้ทานข้าวกันยังไงนะคะ ก็ความประทับใจสองอันความยากลำบากในการทำงาน เพราะสมัยนั้นก็คงจะจนน่ะนะคะ แล้วก็ความรักในหมู่อาจารย์ด้วยกันเหมือนพี่น้องค่ะ เมื่อนึกถึงความโบราณของตัวเองนะคะ มันก็นึกไปถึงความโบราณของเครื่องมือเหมือนกัน คือเครื่องมือเนี่ย ความที่เรามีเครื่องมืออย่างละชิ้นอย่างละชิ้นเนี่ย เครื่องมือก็จะถูกใช้เยอะมาก เพราะนิสิตก็เยอะ อาจารย์ก็เยอะ งานวิจัยก็เยอะ สภาพก็แย่แล้ว ก็ถ้าศิษย์เก่าทั้งหลายที่มีเงินมีทองพอจะช่วยได้ก็กรุณาช่วยเถอะนะคะ นั่นค่ะ สิ่งที่จะบอก